ถึงตาคุณแบนแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะไหนบอกว่าขาดออฟ <laughs> เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ก็ได้เพื่อน
แลกไหม
เออ
อยากเล่นเมดได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวผมเล่นซับให้
ป่าไหมครับ
มันอะไรนะ
ป่าป่าไหมครับ
แต่
ป่าป่าไหมครับ
ผมว่า
ป่าได้นะ
เพื่อนป่าดีกว่าผมผมผมไม่แน่ ไม่น่ารอดเลย เอาไปเลยเพื่อน
เฮ้ยแบนแบนแบนอะไร
เสียงเพื่อนคุณคุณคุณ
คุณ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ขอบคุณสำหรับสำหรับยี่สิบห้าดอก
เสียงที่เขาหล่อเนี่ยแสดงว่าเขาเล่นเก่ง
คือผมว่าบางทีการที่เสียงหล่อมันก็ไม่ได้การันตีว่าทีมจะชนะนะฮะ
แต่เสียงเขาคุ้นๆน่ะ
เออนะ บางทีการที่เราเสียงหล่อมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะชนะนะ
พี่ลองพูดพี่ลองพูดนี่แบบฟอร์ดแลบเจอ
ฟอร์ด
แต่ไม่น่าใช่
เฮ้ยมามามาจังหวะนี้ ได้เวลาได้ได้เวลาได้เวลาได้เวลา
เฮ้ยพี่เป็นดาราพี่เป็น
ที่จริงใจมาแล้ว
พี่เป็น พี่เป็นดารามาทำคอนเทนต์ปะเนี่ย
เขาเสียงคุ้นๆน่ะ
ครับคุณดี
เออ
จริงๆผมก็เป็นดาราเหมือนกันนะพี่
เฮ้ยจริงเหรอดาราอะไรเพื่อนเนี่ย
แต่ว่า
อย่าพูดดารา
ไปดังที่นี่ไง
ที่ไหน
ผมไปดังที่อิสราเอลไง
อ๋ออิสราเอล อย่างนี้นี่เอง
เขาเป็นศิลปินที่นั่น
เฮ้ยเพื่อนแสดงหนังเรื่องอะไรอ่ะ
ฮะ
แสดงหนังเรื่องอะไรอ่ะ
อีกซี่ของแรงมาก ของแรงครับพี่
เอา
จำไม่ได้
เอา อะไรวะน่ะ นี่ก็ได้เหรอ
โอ้พี่ชายคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
แม่เปิดเพลงมนต์อีหลีเด้อ
ป้อมไม่แข่งป้อมเลย
ลูกคอแก้วฉัน กะย่านคนเห็นเจ้าคือเป็นจังซี่ สกิดสักทีนี่บอกเลยว่า
คิดแล้ว ได้แล้ว
เคเคเค จังหวะนี้จังหวะนี้
ทำไมเสียงเขาเหมือนแบบนักสตรีมมิ่งเลย
ใช่ คนนึงอะเนาะแต่นึกไม่ออก
ใครวะ
ผมเจอ
ถ้านึกไม่โดนอะ
เอา
แล้วผมเจอ TikTok
เอาเพื่อนระวังระวังถอยมา เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เสียงอะไร